สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ มีดเดือยไก่นะครับ ด้ามฝักไม้พยุงนะครับ เล่มนี้เป็นเหล็กใบกบนะครับ ขนาดใบมีดห้านิ้วนะครับผม ด้ามแกะจะเป็นพ่อปู่นะครับ พ่อปู่หน้าเสือนะครับ พ่อปู่หน้าเสือนะครับ เล่มนี้ทรงมีดก็ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่คือตัวมีดครับ นี่ขนาดใบมีดห้านิ้วนะครับผม สันหนาๆนะครับ จับพอดีมือนะครับ มือใหญ่นะครับ โอเค